สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เรามาเปิดตัวกันที่ชุมทางบางซื่อนะฮะ ก็วันนี้ก็เป็น one day trip นะฮะเราจะพาไป เที่ยวจังหวัดลพบุรีนะฮะไปที่บ้านหมี่ อำเภอบ้านหมี่นะฮะจะมีวัด ดังอยู่นะเป็นปราสาท สวยงามมากนะฮะ แล้วก็ นั่นแหละครับเราเที่ยวกันเต็มอิ่มเลยนะครับเพราะว่าจะต้องเดินขึ้นเขานะฮะ วันนี้ทั้งวันจะอยู่กันที่นั่นเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวเช้านี้เรามาขึ้นรถนะฮะ ที่ชุมทางบางซื่อนะครับเพราะว่า จริงๆต้องจองตั๋วไว้นะรอบ 7:30 น.ตอนเช้าอ่ะแต่ว่า ตื่นสายฮะตื่นมาก็ 7 โมงแล้วคงมาไม่ทันแน่ๆเลยก็เลยต้อง ทิ้งตั๋วรถเร็วนะที่ต้องขึ้นที่กรุงเทพอภิวัฒน์ แต่ไม่ใช่ที่หัวลำโพง นะฮะ เลยมาขึ้นรถที่วิ่งชานเมืองก็คือที่ชุมทางบางซื่อ อันนี้นะครับ อันนี้รถนครสวรรค์กรุงเทพ มาจากนครสวรรค์นะฮะ ก็ นี่ฮะบางซื่อปัจจุบันสภาพ ก็คือ เป็นแบบนี้นะเป็น เปิดโล่งๆอย่างนี้เลยแต่ก่อนนะจะรู้สึกมีความ สถานีเก่าอาจจะเป็นแบบมืดๆหน่อยนะ ตอนสมัยผมเด็กๆจำได้ว่าขึ้นจากเนี่ยไป ลงหัวลำโพงบ่อยนะ แต่เนี่ยตอนนี้วิวทางนี้จะเปลี่ยนไปนะ จะมีสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เนี่ย ตั้งตระหง่านอยู่ทางทิศตะวันออกเลยนะ ก็ <coughs> นะครับอย่างที่บอกใครที่เดินทางชานเมืองนะครับ ไปทางเส้นแถวแถวสระบุรี แก่งคอยลพบุรี นครหวัน นครสวรรค์เนี่ย นะก็ต้องมา
ผู้โดยสารที่เดินทางไปกับรถธรรมดา
ขึ้นรถลงรถกันผ่านชุมทางบางซื่อ
ขบวนที่
นะครับ
จากนครสวรรค์ไปทางกรุงเทพ ตามเวลาแล้ว ขบวนรถเที่ยวนี้จะออกทางบางซื่อ 9:54 น.ขอบคุณครับ
ก็ ดูในเว็บเนี่ยตอนแรกเข้าใจว่าจะจองตั๋ว ชั้น2ได้นะแต่ปรากฏว่าพอมาถึงที่จองตั๋วจริงเขาบอกว่า มีแต่ชั้น3นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ต้องมาลุ้นกันแล้วว่า ปกติรถชานเมืองมีกี่โบกี้อ่ะ1 2 3 4-5 โบกี้เราจะได้นั่งหรือเปล่า เพราะว่าต้นทางไม่ได้ขึ้นจากที่นี่ไงไปขึ้นที่ หัวลำโพงซึ่งเราไปไม่ทันนะครับด้วยเวลาแล้ว 10 โมงเราต้องมาดักขึ้นที่ชุมทางบางซื่อแทนก็เดี๋ยว
ดงมะกุหัวหวานหนองโพหัวงิ้วเนินมะกอกเขาทอง นครศรีธรรมราชชนน้ำติดคลองบางกดชุมแสงวังกราบบางคุณนาคของไกรดงบางกดสะพานหินห้วยเกตหัวดงวังกรดพิจิตรท่าล่อบางยะภูแม่เพียบบ้านใหม่ปลายทางสถานีพิษณุโลกค่ะ ขบวนรถธรรมดาขบวนที่201กรุงเทพพิษณุโลกจะเข้าเทียบ ชานชาลาที่2ค่ะ
เนี่ยตารางเวลารถที่จะผ่านที่นี่นะ สุพรรณก็ มีไหมเนี่ย เมื่อกี้รถหัวหินเพิ่งไปนะ เอาไป201เนี่ยฮะออกจากนี่ มาถึงบางซื่อเนี่ย 19:50 รถธรรมดา201ใช่ไหม หยุด13 นาทีเลยนะ โอ้ถ้างั้นก็ไม่ต้องรีบอ่ะ นะ <laughs> ค่อยๆเดินขึ้นไปนะฮะ โอเค รถก็มีเยอะเหมือนกันนะ ขากลับล่ะขากลับ เราต้องไปดูที่นู่นเนาะปลายทางว่า เป็นยังไงอะนะ มายังอ่ะรถมายัง
ค่ะของขบวนรถโดยสารในชานชาลาที่2ขบวนรถ ธรรมดาขบวนที่201กรุงเทพพิษณุโลกจะเข้าเทียบค่ะผู้โดยสารที่ยืนชิดติดริมรางโปรดระมัดระวังจากขบวนรถด้วยค่ะในชานชาลาที่2ขบวนรถธรรมดาขบวนที่201กรุงเทพพิษณุโลกค่ะ
มาแล้วฮะมาแล้ว
เดินข้ามไปมาในชานชาลาที่2โปรดระมัดระวังจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถเที่ยวในทางที่2เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่201ขบวนรถธรรมดาขบวนที่201รับส่งผู้โดยสารจาก
เข้าไปเลย
กรุงเทพไปทางสถานีพิษณุโลก
น้ำไหมครับ10 บาท10 บาทเลยจ้า น้ำไหม น้ำเย็นจากโค้กแป๊บซี่
มีคนนั่งไหมพี่ไม่มีนะ
น้ำไหม10 บาทเลยจ้า
201กรุงเทพพิษณุโลก
เย็น10 บาทเลยจ้า
เวลาออก10:03
น้ำเย็นจ้า
ลพบุรีที่นี่สถานีลพบุรี ผู้โดยสารท่านใดที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีลพบุรีขอลงจากขบวนรถกรุณาตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่าน
น้ำหมึกหวัดดียายก่อนเร็ว
ที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องครบถ้วนค่ะ
จับไหมหวัดดียายค่ะสบายดีบ้าง
ขบวนรถจอดเทียบที่ชานชาลาที่1อยู่ขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาเที่ยวขึ้นขบวนที่201เดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพมาทางสถานีพิษณุโลก มีเหลือใช้ในการโดยสารเป็น
นี่เรา กำลังไปวัดเขาสนามแจงนะฮะ มีกรุงไทย SCB อยู่ใกล้ๆ ก็เนี่ยวัดเขาสนามแจงมาก แล้วขากลับผมต้องขึ้นตรงไหนอะพี่วินมีปะ
เอาเดี๋ยวเบอร์โทรไว้เดี๋ยวผมมา
ได้ เท่าไหร่ครับ
50 บาท เดี๋ยวเบอร์โทรไว้แล้วเวลานั่นก็ลงมา
ได้ครับ แป๊บนึงนะ อือ ครับผมเบอร์ครับ
086
086
130
130
9042
9042โอเคครับขอบคุณครับ
พอพอพอ
<coughs>
ต้องยอมรับความจริง เดินริ้วเลยนะกลัวมันนี่ขาอ่อน โอ้โหทีไม่มีมองป้าเลย แม่มึงล้าหลังเลยนะ
น้ำเปล่าขวดหนึ่งครับ ที่ขึ้นเขาข้างบนขึ้นทางนี้เลยใช่ไหมครับ
ถ้าเปิดประตูตรงไหนช่วยตรงนั้นด้วยนะคะล็อกก่อนค่ะเดี๋ยวมันจะเข้าไป
โอเค ครับขอบคุณครับ ปึ๊บ
เปิดประตูตรงไหนช่วยล็อกตรงนั้นด้วยนะคะเดี๋ยวลิงเข้าค่ะ แล้วก็ถ้ามีขยะเก็บเอาไปทิ้งข้างล่างนะคะ
ลิงเนี่ยเราเคยมีประสบการณ์และไปขึ้นล้อมหมวก เขาล้อมหมวกที่ ประจวบนะฮะ น้ำนี่ซื้อต้องเก็บใส่กระเป๋าไว้ดีอะถือห้อยต่องแต่งนะ เดี๋ยวดิงมันจะวิ่งเข้ามาฉกไปเลยนะ <laughs> ลิงหรืองูก็ไม่รู้นะ วิ่งเข้ามาตบน้ำไปขึ้นไปนี่แบบว่าแทบช็อกอะเหนื่อยแล้วก็ไม่มีน้ำกินเลยตอนนั้นจำได้เลย นะ <sighs> ก็เนี่ยฮะอันนี้แบบเรียวเลยนะ เรียวแล้วต่อเนื่องด้วยใช้เวลา5 นาทีเองนะ จากสถานีรถไฟมาที่นี่ ขอเบอร์พี่เขาไว้เรียบร้อยขากลับนะฮะ อ่ะอันนี้วิว ลอยขั้นแรก <laughs> นี่นั้นน่าจะเป็นเขาวงพระจันทร์นะฮะ เดี๋ยวขากลับเราจะใส่เลนเทเลเดี๋ยวซูมให้ดู เห็นองค์พระ กลางเขาเลยนะ นะฮะ
เป็นไงคะสบาย สบาย
ไปอ่ะ
ทำไมอันนี้มันติดกับเธอหกลุ่มวะ ติดกับเลย
แม่เจี๊ยบมากันได้แล้วห่วย
ลงไปนี่ไหมเธอ
รอแม่เจี๊ยบก่อน แม่เจี๊ยบไปดีแล้วนะ เร็วแม่เจี๊ยบ
ถ่ายดีอยู่ เดี๋ยว
ถ่ายรูปเดียว
ฮัลโหลคุณพี่ว่าไง ถึงแล้วจ้า ถึงไหนอ่ะ
ต้องเดินขึ้นมาอีกหรือเปล่า
1 2 3 เดี๋ยวให้ก่อน ลองหลายๆกล้อง เราเอากล้องเราก่อน กล้องเราจะนานหน่อย
ยัง
แล้วแม่ขึ้นบันไดไป วันนั้นที่จริงมันอยู่ตรงกลาง โอ้ตัวเจ๊ก็ยังอยู่ข้างในเนาะ อยู่ข้างหลัง ขยับไปอีกนิดนึงเฮ้ยสวย
ยืนมุมนี้
พอดีเลย มาถึงเก็บอย่างนี้อย่างนี้เหรอ อย่างนี้เหรอ เก็บยังไงวะ
มีความรู้สึกว่าเรา อิ่มใจสบายใจสบายกาย เราขึ้นมาเราต้องได้กราบสักการะ เราก็ได้ทำสิ่งนั้นได้สำเร็จนะครับรู้สึกว่า ตอนนี้ขนลุก นะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชม รอยพระพุทธบาทอีกรอยนึงซึ่งอยู่ในบริเวณ
มันไม่เดินนะ
เรียกว่าปราสาทพนมสุริยันครับ
มา แต่ผมไม่ได้
ที่ได้ โต้หมด